นี่เลยมาแล้วครับ เราจะลองเกี่ยวตัวเดียวนะครับ เกี่ยวตัวเดียวนะเกี่ยวเป็นพวงเหมือนจะไม่เอานะ ลองดู ลมไม่มีด้วยนะครับลมไม่มีด้วยอาการน่าจะดูง่าย ออกขวา ต้องถอยตรงนะครับโดนบังคับให้ถอยตรงไม่งั้นพี่น้องจะไม่เห็นทุ่นหมอนหมิ่นนะ โดนบังคับให้ถอยให้ตรงนะครับ ไปไหนแล้วเอาละ ไปไหนแล้วเอาละ ลองดูกุ้งบ้างนะครับมัน มีปลาอยู่นะครับมีปลาอยู่ วนเวียนวนเวียนอยู่นะครับ เพียงแต่เขายังไม่กินนะครับเขาก็จะมาวน เหยื่อเพียงแต่ว่าชิ้นเกี่ยวนะครับจริงๆเนี่ย เราต้องเลือกให้ครบนะครับ เพื่อเราจะรู้ว่าเขากินอะไรดีนะหนึ่งกุ้งฝอยเนี่ยเรากำลังตกอยู่นะครับสองนะครับ ไส้เดือนนะครับ สามปั้นเม็ดเราลองไปแล้วนะครับ ปั้นเม็ดสามปั้นเม็ดนะครับสี่ก็คือกุนเตนผสมกับหัวอาหารที่เหยื่อออยเราเนี่ยแหละครับทำเป็นชิ้นให้มัน มีความเบานะเวลาบ่อเป็นเลนเป็นอะไรเนี้ยคือเหยื่อมันก็จะไม่จมไปในขี้เลนครับเพราะว่าพอกุนเตนเข้าไปแล้วความเบาเหยื่อเขาจะมีมวลนะครับก็จะมีความเบาความการลอยตัวนะครับ เนี่ยสี่อย่างพื้นฐานเนี่ยนะครับเรายังลองไม่ครบนะครับ ถ้าเราลองครบแล้วนะมันไม่จริงคือมันเป็นแสดงว่ามันก็ พอๆกันนะครับอันนี้ก็คือถ้าเราเตรียมมานะครับเราก็จะไม่สงสัยนะครับแล้วเราจะเจอนะครับบางวันที่แบบ อะไรก็ไม่เอาเลยนะครับแต่ว่ากินกุ้งฝอยนะครับทอยไปกินเลยทอยไปกินเลยนะ แล้วเราจะเข้าใจนะครับว่า เวลาเขาเลือกที่จะกินนะครับมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ เช้ากินอีกแบบ บ่ายมากินอีกอย่างอะไรลักษณะแบบนี้นะครับ เรา ถ้าเรา มีโอกาสที่จะเตรียมได้เราทดสอบเราลองดูแล้วก็เราก็จะรู้นะครับว่า โอ้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับมันจะทำให้เราตระหนักนะครับตระหนักถึงความละเอียดละออนะครับถ้าเราต้องการที่จะเรียนรู้นะฮะ ต้องการที่จะได้ตัวปลาแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ซีเรียสนะครับไม่ได้อะไรมากมายเราก็จะตกแบบเหยื่อที่เรามีก็ได้นะครับ ก็พอได้สนุกอะไรอย่างนี้นะครับแต่เราอยากจะลึกซึ้งนะครับอยากจะดูว่ามันจริงไหมอย่างที่เขาว่านะครับเราต้องทดลองกับตัวเองนะครับเราฟังเขาอย่างเดียวเนี่ย มันไม่เหมือนที่เราทดลองเองนะครับพอเราทดลองเองเจอตัวเราเองเนี่ยเราจะจำนะครับมันจะทำให้เราจำนะครับ บางครั้งลักษณะเข้ามาอย่างนี้เขาอาจจะกินยกก็ได้นะครับกินลอยนะครับลักษณะกินลอยนะครับไม่ได้กินหน้าดิน กินกลางน้ำอะไรเงี้ยคือมันมีหลากหลายวิธีนะครับในการตกนะครับ ไม่ใช่หน้าดินไม่ใช่จะหน้าดินอย่างเดียวนะครับ ที่ไปทางขวาแล้วนะลอยไปทางขวาแล้ว คืออย่างที่หมอนบินบอกปลาค่อนข้างจะกินลักษณะยกนะครับกินลักษณะไม้ตายนะ ทุ่นมองเห็นไหมเอ่ย ลอยไปด้านขวาแล้วนะลอยไปด้านขวา เดี๋ยวเราทอดไปใหม่นะครับ ทอดไปใหม่ เกี่ยวเป็นพวงนะครับเกี่ยวเป็นพวง เกี่ยวเป็นเลยเพราะเราจะกลับแล้วนะครับพี่น้อง เกี่ยวเป็นพวงไปเลย โอ้เนี่ย ลมประมาณนี้กำลังสวยเลยนะครับ เพราะว่า จะได้มองทุ่นได้ง่ายจากกล้องนะครับ มองทุ่นได้ง่ายจากกล้องนะออกไปไหนแล้วไปไหนแล้วเอ่ย ค่อนซ้ายนะ ค่อนซ้ายหน่อย ท้ายเกมของเราแล้วนะก็เดี๋ยวจะเริ่มทยอยเก็บของนะครับ แม่พอเราบอกว่าเราทยอยเก็บของมีอาการนะครับมีอาการ ลมเริ่มมาแล้วนะลมขวามาซ้ายนะครับลมขวามาซ้าย ทางนู้นน้องนู้นน่าจะโดนยึดศพหรือเปล่านะครับโดนยึดศพ มีอาการ ถอนแล้วครับ ถอนแล้วนะ ก็ถือว่าปิดท้ายนะครับปิดท้าย เพราะเขาค่อนข้างจะอืด